อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ วันนี้มาพบนะครับกับซาราฮันนะครับ ซาราฮัน อินเตอร์เทรดแอนด์ทราเวลนะครับ ตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่ในส่วนของห้องนะครับ 1304 หรือว่า 1304 นะครับ ของโรงแรมอัลมิรอสนะครับ กรุงเทพฯนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในส่วนของโต๊ะทำงานนะครับ ในห้องเขาเรียกว่าห้องสวีทนะครับ ทั้งโรงแรมเนี่ยจะมีห้องสวีทอยู่ 4 ห้องด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีอยู่ชั้นที่ 10 แล้วก็จะอยู่ในส่วนของชั้นที่ 13 นะครับ ก็คือมีชั้นละ 2 ห้องนะครับ ก็คือทั้งโรงแรมมีเพียงแค่ 4 ห้องนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตมารีวิวนะครับ ในส่วนของห้องสวีทนะครับ สำหรับโรงแรมอัลมิรอสที่เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวนะครับ อยู่ใจกลางนะครับ ก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ ในส่วนของที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นส่วนของโต๊ะทำงานนะครับ ที่เห็นวิวนะครับ เห็นวิวอยู่ในส่วนของด้านหลังนะครับ จะเป็นในส่วนของคลองตันนะครับ หรือว่าคลองแสนแสบนะครับ อันนี้จะมีคอนโดมิเนียมนะครับ อันนี้เกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ ด้านหลังโรงแรมก็จะเป็นในส่วนของท่าเรือคลองแสนแสบนะครับ อันนี้คือโต๊ะทำงานนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะอาหารนะครับ ถ้าเรามาเป็นแบบครอบครัวนะครับ โต๊ะอาหารก็สามารถนั่งได้นะครับ 4 คนนะครับ ห้องนี้ก็คือปกติเนี่ยเราจะนอนก็คือเป็นห้องสวีท 2 คนก็ได้ หรือว่าเราจะมาเป็นครอบครัวนอนกัน 4 ถึง 6 คนก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะอาหารนะครับ แล้วก็ในห้องครับจะมีในส่วนของตู้เย็นนะครับ สำหรับที่เป็นห้องรับแขกนะครับ ณ จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้เย็นที่บริการไว้นะครับ สำหรับที่เราจะใส่ในส่วนของอาหารก็ได้นะครับ มุมนี้นะครับจะเป็นมุมในส่วนของมินิบาร์นะครับ จะเป็นในส่วนของกาแฟนะครับ แล้วก็ขนมขบเคี้ยวนะครับ จะมีตู้นะครับ อันนี้ในนี้ก็จะเป็นตู้เย็นเหมือนกันนะครับ จะเป็นตู้เย็นเหมือนกันในนี้นะครับ ก็คือสามารถใส่ในส่วนของมินิบาร์ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าในตู้เย็นเนี่ยก็คือมีที่ยังไม่ได้แช่ก็มีนะครับ ที่แช่ก็มีนะครับ ในส่วนของมินิบาร์นั่นเองนะครับ นี่จะเป็นตู้ในส่วนของใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เวลาเข้ามานะครับ เวลาเข้ามานะครับ ก็คือจะมีในส่วนของ อันดับแรกก็คือจะมีในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่เป็นในส่วนของห้องรับแขกนะครับ เหมือนประมาณว่าเปิดประตูบ้านมาปุ๊บนะครับ ก็จะเจอในส่วนของห้องน้ำก่อนนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำเล็กนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเล็กที่คอยบริการที่แขกมา หรือว่าเราจะอยู่ในส่วนของด้านนอกนะครับ ก็ถือว่าการตกแต่งห้องพักเนี่ยคือเป็นแบบเหมือนคล้ายๆ เหมือนคอนโดส่วนตัวนะครับ ในส่วนของตรงนี้เราจะเก็บในส่วนของการใส่รองเท้าก็ได้นะครับ เราสามารถใส่รองเท้าได้ เห็นไหมครับว่าเขาจัดเนี่ยเปรียบเสมือนว่าไม่ใช่โรงแรมนะครับ แต่จัดเป็นลักษณะเหมือนห้องพักที่เป็นแบบคอนโดมิเนียมนั่นเองนะครับ แล้วพอมาอยู่ในส่วนของห้องรับแขกแล้วนะครับ จะมีห้องรับแขกที่เป็นแบบ outdoor นะครับ ก็คือโรงแรมเนี่ยจะทำในส่วนของห้องพักที่เป็น เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึง ตรงไหนเอ่ย อ๋อ ตรงนี้นะครับ โทษทีนะครับ อันนี้ในส่วนของ ห้องรับแขกที่เป็นแบบ outdoor นะครับ สามารถ นั่งเล่นได้นะครับ นั่งเล่นได้เห็นไหมครับว่าเราจะเห็นในส่วนของวิวทั้งหมดเลยนะครับนี่อันนี้บริเวณด้านนอกของห้องพักนะครับ ที่ผมบอกว่ามันจะเป็นในส่วนของห้องมุมนั่นเองนะครับ ที่มีอยู่ในชั้น 10 แล้วก็ชั้น 13 นะครับอันนี้ถ้าเกิดท่านที่ชอบดูดบุหรี่นะครับ ห้องตรงนี้ก็ สามารถนะครับออกมานะครับในส่วนของ ห้องพักที่เป็นแบบ outdoor จริง ๆ นะครับ เห็นไหมครับว่า ด้านหลังของผมนะครับจะเป็นสถานีรถไฟ Airport Link นะครับสถานีรามคำแหงนะครับ ท่านที่จะมาพักอัลมิรอสนะครับก็สามารถ นั่งรถไฟ Airport Link จากสุวรรณภูมิ แล้วก็ลงมาที่สถานีรามคำแหง แล้วก็จะมีรถของโรงแรมนะครับ คอยบริการรับส่งนะครับถึงโรงแรมได้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ NASA Vegas นะครับในอดีตนะครับ ที่เราเห็นอยู่ณตรงนี้นะครับ ก็คือณจุดนี้จะเป็นในส่วนของ สี่แยกรามคำแหงนะครับ ต่อไปนะครับมาดูห้องที่เป็นไฮไลท์นะครับ ในส่วนของ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนนะครับ นะครับ ห้องนอนนะครับ นี่นะครับ ห้องนอนนะครับ ถือว่าเป็นห้องนอนที่ว่าห้องสวีทจริง ๆ นะครับ แบบราชนิกูลเลยนะครับ อันนี้ก็คือนอนแบบ 2 คนก็ได้นะครับ หรือว่าจะนอนมาเป็นแบบครอบครัวก็ได้ จะมีเก้าอี้ที่เป็นแบบโซฟานะครับ ชมวิวนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นวิวในส่วนของคลองแสนแสบนะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของที่ แขวนสูทนะครับ หรือว่าแขวนเสื้อนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ คือการตกแต่งห้องหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องจะเป็นในส่วนของ อุปกรณ์หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่มีราคานะครับสูงนะครับ จะมีทีวีส่วนตัวนะครับ ทีวีส่วนตัวก็จะมีในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะครับจะมีในของโต๊ะเครื่องแป้ง และที่สำคัญที่สุดเวลามาพักอัลมิรอสนะครับไม่ว่าจะเป็นห้อง superior หรือว่าจะเป็นห้อง deluxe รวมถึงห้องสวีทนะครับ ทุกห้องจะมีบริการในส่วนของผ้าปูละหมาดนะครับผ้าปูละหมาดนะครับ ก็คือสำหรับพี่น้องมุสลิมนะครับ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ว่ามานอนอัลมิรอสจะไม่มีผ้าปูละหมาดบางคนลืมนะครับ ก็สามารถ ใช้ บริการได้นี่คือบ่งบอกว่าความเป็นเจ้าของที่เป็นมุสลิมแท้ๆนะครับ มุสลิมที่แท้จริงนะครับ ก็คือคำนึงแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดในเรื่องของห้องพัก แล้วก็ในส่วนของห้องพักเนี่ยจะมีในส่วนของสัญลักษณ์นะครับกิบลัดนะครับกิบลัดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต หานิดนึงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์กิบลัดนะครับบ่งบอกว่านะครับก็คือเป็นโรงแรมที่เป็นเขาเรียกว่าใส่ใจรายละเอียดถึงความเป็นมุสลิมนะครับนี่คือสัญลักษณ์กิบลัดนะครับบ่งบอกว่าทิศตะวันตกของห้องเนี่ยอยู่ทางนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ เรามาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของห้องนอนส่วนตัวนะครับ นี่นะครับ จะมีในส่วนของที่วางกระเป๋านะครับ ที่วางกระเป๋านั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึงจะมีในส่วนของตาชั่งนะครับที่เป็นดิจิตอลนะครับ บ่งบอกถึงความเป็นใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับว่าเราน้ำหนักขึ้นหรือว่าน้ำหนักลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าที่เป็นแบบส่วนตัวนั่นเองนะครับ นะครับ เชิญทางนี้นะครับ สำหรับกล้องนะครับ ก็คือในห้องที่เป็นห้องนอนส่วนตัวจะมีนะครับเสื้อคลุมนะครับว่ายน้ำ รวมถึงรองเท้าที่ใส่ในห้องนะครับ รวมถึงตู้เซฟนะครับ แล้วก็ตู้ใส่ในส่วนของต่างๆนะครับ ในส่วนของอันนี้ แล้วก็มีไฟฉายนะครับ ในส่วนของห้องนอนที่เป็นแบบส่วนตัวนะครับ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ จะมีร่มนะครับ นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่เป็นแบบส่วนตัวนะครับ ก็จะมีสระ จะมี โทษนะครับ จะมีในส่วนของอ่างนะครับ ที่เป็นอ่างจากุซซี่นะครับ อ่างจากุซซี่นะครับ นะครับ อันนี้จะเห็นได้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่าจะมีอ่างแล้วก็จะมีตู้นะครับ ในส่วนของการอาบน้ำที่เป็นแบบส่วนตัวนั่นเองนะครับ จะมีในส่วนของไดร์เป่าผมนะครับ ที่เป็นแบบส่วนตัวนะครับ แล้วก็ทุกห้องของอามิรอสนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของ Wi-Fi นะครับ ที่สัญญาณนะครับแรงนะครับ เพราะว่าผมขอแนะนำเลยนะครับสำหรับห้องพักในส่วนของโรงแรมอัลมิรอสนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะพักนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ รีวิวเลยนะครับว่าคอนเฟิร์มเลยนะครับว่าโรงแรมอามิรอสเนี่ยก็คือระดับ 5 ดาวจริงๆนะครับ คือเจ้าของนะครับเป็นมุสลิม 100% นะครับ อาหารก็คือฮาลาลนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่ให้การต้อนรับ แล้วก็ที่เป็นพี่น้องมุสลิมของเรานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าเตียงนี้ก็คือแบบนุ่มมากเลยนะครับสำหรับห้องพักที่นี่ ห้องพักที่นี่มีทั้งหมด3 type room ด้วยกัน จะเป็นในส่วนของ Superior นะครับ จะเป็นในส่วนของ Deluxe นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของห้องสวีทนะครับ ราคาห้องพักก็คือจะมีความแตกต่างกันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสำหรับห้องพักนะครับ ก็สามารถติดต่อบริษัทของเราได้นะครับ เรามีราคา contract นะครับ ที่ราคาแบบกระชากใจแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวสำหรับโรงแรมอัลมิรอสนะครับ กรุงเทพนะครับ มาให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์